หยุดรับผิดชอบ สาม สิ่งนี้แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณดีและมีความสุขไปตลอด ข้อที่หนึ่งค่ะ เลิกรับผิดชอบว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง เราไม่สามารถบังคับให้คนทั้งโลกรักเราชอบเราหรือถูกใจในตัวเราได้ทุกคน หลายๆ ครั้งคนมักจะคิดว่าคนนั้นจะคิดกับเรายังไงคอยหวาดระแวงค่ะเลยทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข ดังนั้นถ้าอยากมีความสุขเลิกรับผิดชอบความคิดของคนอื่นที่มีต่อคุณ ข้อที่สองค่ะ เลิกรับผิดชอบในสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำ หลายๆคนค่ะ ไปเอาคำพูดของคนอื่น ไปเอาการกระทำของคนอื่น มาครุ่นคิดทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไมเขาพูดแบบนี้ ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ แล้วทำให้ตัวเองทุกข์ใจ ตัวเรามีหน้าที่รับผิดชอบคำพูดของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่นก็เช่นกัน เขาก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเอาคำพูดของคนอื่นที่พูดโดยไม่ได้คิดแล้วมาทำให้เราทุกข์ใจ เรามีหน้าที่เพียงรับผิดชอบคำพูดและการกระทำของตัวเองเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่สามค่ะ เลิกกังวลและเสียใจกับสิ่งที่คนอื่นคาดหวังในตัวคุณ เราไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลเสียใจทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือเจ้านาย เราไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของคนอื่นได้ทุกคน คนนู้นอยากให้เราเป็นแบบนี้ คนนั้นอยากให้เราเป็นแบบนั้น เลิกเอาความคาดหวังของคนอื่นมาทำให้เราทุกข์ใจค่ะ คนที่เราควรจะฟังที่สุดคือเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ ว่าเราต้องการอะไรและเราอยากเป็นอะไร ดังนั้นเลิกทุกข์ใจจากการเอาใจไปผูกกับคนอื่น แต่ให้เราหันกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองนั่นเองค่ะ จะทำให้ชีวิตของเราดีและมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ ด้วยรักอยากส่งพลังครูนิค่ะ